สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาเล่นเกม Among Us นะครับ ปึ๊บโอเคเฮ้ยไป ทันไหมทันไหมทันไหมเนี่ย เรียบร้อยเอาตัวเป็นสีส้มเลย โอเค มา โอเค เข้าได้แล้วมามามา อืมได้แล้ว โอเค อ่า อ้าวเฮ้ย ชนะเฉย โอ้โห อืม อืม อ้าว เออเออดำดำ ดำเหรอ ใช่ไหมดำ โอเคโหวตไปแล้วนะ โอเคโอเคโดนโดนซะโดนซะโดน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  เอ็นซินออฟปนเฮ้ยเป็นเหรออ้าวไม่ได้เป็น บอกแล้วว่าไม่ได้เป็น เออ คนทำภารกิจอยู่ อืม เอาละรูดบัตรแล้วอืม ได้เวลาชดเชยบัตร เอ้ย อืม ปิดไปเลย เฮ้ย ปรูก็ปรูแบลก็แบล อยากชนะอยากชนะ เอา เอือ ฮือ อืม โอเค รูดบัตร เอ้ย ฮะรูดบัตรแล้วก็ มีปัญหาหรือไง มีปัญหาหรือไง เออ มีปัญหาเหรอ มีปัญหาอะไร ปัน มีปัญ มีปัญหา มีปัญหาอะไร อะ ปัญหาอะไร มีปัญหาอะไร เออ เออโหวตแล้วโหวตแล้ว คนโหวตให้เขาแล้ว เออ เฮ้ยมีปัญหา อืม โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อือหือ โอเค ฮึบเปอร์เซ็นต์ อือหือ กูอยากวันเทอละทีเลเทอร์
One eternity later.
หืม กดทำไม หรือว่าเป็นสีเขียว อืม โอเค โหวตแล้วนะ อืม อ้าว คอยดูนะ โอ้ย มาผิดแล้วอือ หือ อ้าว เฮ้ย อ้าว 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 ว่าแล้ว ว่าแล้วเป็นสีเขียว อือหือ นั่น รายงาน รายงานเรียกประชุม เรียกประชุมซะ อืม พวกว่าโหวตมันโหวตมันโหวตมัน โหวตอ้าว ไม่ใช่ พิงโอ้โห มาพิงเฉยพิงพงพิงพิง อ้าว โดนซะ โดนซะ อืม เล่นสิ้นออบ ปื้อ จบง่ายเว้ย ว้าว ชนะแล้วนะครับ ใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ